เป็นรถไฟฟ้าก็ มีเกียร์ก็ ปวดร้าวพอแล้วนะครับ ก็ยังมีคลัตช์มือด้วยนะ อันนี้คือคลัตช์มือนะทุกคน นี่นะครับ คลัตช์มือสำหรับเปลี่ยนเกียร์ การทำงานเหมือนเครื่องยนต์เลย เหมือนเครื่องยนต์อ่าอ่าพวกมอเตอร์ไซค์สปอร์ตนะครับที่มีเกียร์ อ่าอันนี้มีเกียร์สี่เกียร์นะ นี่นะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามันทำงานยังไงสำหรับคลัตช์มือสำหรับรถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ อันนี้เป็น เป็นคลัตช์น้ำมันนะ อันนี้เป็นปั๊มคลัตช์แบบคลัตช์น้ำมันใช้คลัตช์สายสลิงไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงเลี้ยวช่วงอะไรนี่มันคดเลี้ยวเยอะ มันทำให้ อ่าการบีบเนี่ยแข็งนะครับ อันนี้ใช้เป็นปั๊มน้ำมัน ก็มาครับมาดูการทำงานนะ อันนี้เปิดกุญแจก่อน อันนี้อยู่ที่เกียร์หนึ่งนะ อันนี้เกียร์ว่างนะครับ จังหวะที่รถมันอยู่กับที่นะ ถ้าหากว่าเราจะเข้าเกียร์เนี่ยมันก็เหมือนกับรถน้ำมันนะครับ เวลาจะเข้าเกียร์เนี่ย ถ้าหากว่าไม่ได้ติดเครื่องอะไรเนี่ย มันก็จะเข้าเกียร์ยากนะ เนี่ยมันต้องโยกหน้าโยกหลังก่อนนะครับ เนี่ยแบบนี้ นี่ นะครับ อย่าบอกว่าเกียร์รถน้ำมันดีกว่านะ อย่าบอกนะ เหมือนกัน จังหวะนี้คือเหมือนกัน การออกตัวนี่ก็คือสามารถให้ใส่เกียร์คาไว้ได้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หากว่าขึ้นเกียร์สูงแล้วออกตัวเนี่ย มันก็จะโหลดหนักหน่อยนะ แต่ปกติผมจะบอกให้ลูกสาวเนี่ย บอกให้ลูกสาวให้ขึ้นเกียร์สามไว้เลย ถ้าหากว่าไม่ชอบเปลี่ยนเกียร์ ก็จะใช้เกียร์สามตั้งแต่ออกตัวจนถึงปลายทางเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับคลัตช์มือจะได้ยินเสียงกันไหม นี่ผมบิดคลัตช์แล้วนะ ตอนนี้เกียร์หนึ่งนะครับ นี่ นี่ปล่อยคลัตช์ มันลักษณะการ การใช้งานเนี่ยมันจะเหมือนไอ้พวกรถ Enduro พวกรถ Enduro เลยนะ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ มันมีไว้สำหรับเปลี่ยนเกียร์ตอนขับขี่ นะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้มันไอ้กระตุกมันกระชากอะไรพวกนี้ ก็เหมือนกับพวกรถโนวาโซนิกอะไรพวกนี้เหมือนกัน การใช้งานถ้าถ้าคนที่เคยใช้งานรถพวกนั้นมาก่อนนะก็จะใช้งานรถคันนี้ง่ายนะครับ ถ้าอยู่กับที่ออกตัวเนี่ยคาเกียร์ไว้ คาเกียร์แล้วก็บิดไปเลยเลยไม่ต้องบีบคลัตช์อะไร นี่นะ ที่มันทำออกมามีคลัตช์นี่เพราะว่าต่างประเทศนี่เขาใช้กับพวก Enduro ทุกคนเคยเห็นรถไทอันไหมไทอันที่เป็นรถไต่ดอยไต่เขาอะเดี๋ยวนี้มันมีรถเป็นรถไฟฟ้าแล้วนะ เออ มันมีเป็นรถไฟฟ้าแล้ว อันนั้นเป็นลักษณะ mid drive mid drive มีเฟืองเกียร์แล้วก็มีคลัตช์อย่างเดียวนะ อันนั้นคือไม่มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรไม่มี อันนั้นคือแบบบิดแล้วก็ปล่อยคลัตช์บีบคลัตช์ออกตัวอะไรพวกนี้ แต่อันนี้ก็คือมีเกียร์สี่เกียร์นะครับ นี่นะ อันนี้เกียร์สาม จะสังเกตว่าการออกตัวนี่มันจะหนักหน่อย นี่นะ สอง หนึ่งอันนี้เกียร์หนึ่งบิดแล้วพุ่งเลยเห็นปะ ใช้บีบคลัตช์บีบคลัตช์ burn เครื่องได้ ลักษณะแบบนี้ โอเคนะเข้าใจ